โอ้
สีเหลืองตรงนั้นไปเราไปหาสี
คุณครูครับ
ได้ไหมคะไหนดูดิ
เหลืองกัน ตรงนู้น
หนูอย่าหนูอย่าดึงเทปออกเยอะลูกอย่าดึงเทปออกเยอะ
คุณครูครับ
อ่ะขยับไปอีกเดี๋ยวคุณครูทำให้
คุณครูครับ เซน่าเออเออ
สีอะไรได้สีอะไรมาแล้ว
เออสีสีแดงสีแดง
สีแดงได้สีแดงมาแล้วเหรอคะ
สีแดงไปเอาดอกเข็มอ่ะเอาไปเอาดอก
เอ้ยเด็ดดีๆนะอย่าเด็ดเยอะเอ้ยอย่าไปทางนู้นไปเข้าแถวทางนู้นลูกไปทางนู้นเออ
อุ้ย
อันนี้เหรอคะ
อะไรนะ
มันคนละสีหรือเปล่าลูกน่าจะเป็นสีนี้หรือเปล่าใช่ไหม ถ้าเป็นสีน้ำตาลไม่น่าใช่
น้ำตาลหรือเปล่า หรือเปล่า
น้ำตาลมันต้องเข้มกว่านี้ไงใช่ป่ะ
สีแดงสีแดง ครูครับ
อยู่ไหมเนี่ย
ครับ สามอันพี่ต้องมาครับ
สีแดง
สามอันพอดีเลยค่ะ
เอามาจากไหนอ่ะ
อ่ะสีเหลืองถ้าเป็นสีเดี๋ยวแป๊บนึงครับสีเหลืองติดอย่างนี้เลยค่ะ ไหนกาวอยู่ไหนหมดลูก
นี่
โอเคครับไปหามาอีกครับไปหามาอีก
ไปไหน
กาวอยู่ไหนหมดอะลูกกาวมันมีสองม้วนอ๋อเดี๋ยวเข้าแถวเรา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโทรศัพท์คุณจะตก
ไปทางโน้นลูกไปทางโน้นไปทางโน้นเออ
อ้าวอยู่ที่หลังครูนะเด็กเอาไป
คุณครูว่าคุณครูต้องมานั่งฝั่งนี้
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เพื่อน
เพราะว่าอยู่ตรงนั้นแหละตัวเองอยู่ตรงนั้นแหละเออเดี๋ยวคุณครูจะมาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ไปเร็วๆครับอันนี้ยังไม่ได้ติด
ไม่เห็นหน้า อ่ะ อันไหนคะ
นี้ยังไม่ได้ติด
ไหนดูซิอันนี้เอาตรงไหนคะ สีไหน
ยังไม่ได้ติด
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูจะเอาสีไหนสีนี้ใช่ไหม
อุ้ยไปไหนไม่ได้ หาสีเข้มไม่เจอ
หาสีเข้มไม่เจอลองดูซิมันอยู่ตรงไหนหรือเปล่าลองดูอีกทีหนึ่งดิ
นี่ไง
เผื่อมันซ่อนอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
ขับไม่ได้ น่าดูดิอันแรกๆชีแกะไม่ได้
อ่ะมาเดี๋ยวครูดึงให้อย่าดึงออกเยอะสิลูก เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
อ๋อ ไม้กรอบเลย
ไหน ใบไม้กรอบเกลียว
นี่
หมดยังของหนูหมดยังโอเค
เออเออเออหลบไหนจ๊ะ
อ่ะค่ะ
หลบไหนจ๊ะ ตัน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 
หาได้แล้วรอแป๊บนึงค่ะลูกเดี๋ยวรอเอาสีนี้เหรอคะ
ใบไม้มัน
มันจะติดอยู่ไหมอะตรงเนี้ยมันกรอบอะ
ครูเปิดโทรศัพท์ไปด้วยอ่ะ
เออ
อืมครูถ่ายรูป ฮัลโหล
ฮัลโหลเหรอ
ฮัลโหล
สีแดง
สวัสดีแม่ทุกคนผมมาสอนแล้วพี่น้อง อะไร
ครับ
เอารูปครูทับไว้เลย ดูดิดูดิมาตรงนี้
เอาล่มทำอันนี้เอาสีด้านนี้เหรอคะสีนี้เหรอคะ
ตาก็เป็นสีน้ำตาลเลย
หรือด้านนี้ด้านไหนสีไหน
ฮะ
อันนี้เหรอคะแล้วด้านไหนด้านนี้เหรอ
ตาก็เป็นสีน้ำตาลเลยนี่คือดอกเข็มนะครับพี่น้องประชาชน ผมเป็นประยุทธ์ ครูดูฝุ่นสิ น้ำหน้า อารมณ์อารมณ์กูทับไปก่อนนะ ยกเดี๋ยวโทรศัพท์ครูตก
อ๋ออย่าดึงอย่าดึงดิอย่าดึงดิ
เห
อ่ามามา
ลืองครับเหลืองครับ
ไหนคะสีเหลืองอันนี้เหรอคะ
ครับ ผมอยากมันจากนู่นนู่น
ไปหาจากนู้นเลยเหรอ
อย่าลืมนะฉันไปหาสี
ได้ไม่กี่สี
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนอะคะอีกสีหนึ่งอยู่ไหน อ๋อไปหามาอีกลูกไปหา
ไปหาสีแดง
แป๊บนึง แปะใบไม้อบกรอบ มันจะหลุดไหมล่ะใบไม้อบกรอบ อึ๊บ โอเคไหนเด้อ
สีแดง
สีแดง โอ๊ยทำไมเล็กกระจิตริด
นี่ของใครอันนี้ของใครก่อน
กระจิตริดมาก เดี๋ยวเรากองอันนี้ไปก่อนนักเรียนอย่าอย่าทิ้งขยะนะลูก เก็บขยะมานะ
ใครครู อันนี้ของใครเจออันนี้มันสวย
อ่านชื่อสิ อ่านชื่อสิคะ มีชื่อหรือเปล่า อ่านชื่อลูก
พี่ปิ่นเก็บให้หน่อยต้องหาพี่ปิ่นนะพี่ปิ่นเก็บให้หน่อยต้องหาพี่ปิ่นออกไปแล้ว
นักเรียนอย่าทิ้งขยะไว้นะเนี่ยขาวๆเนี่ย
คุณครูฟังนี่ของใครอ่ะ
ของใครไม่รู้ หนูเอาไปทิ้งถังขยะตรงนั้นให้คุณครูหน่อยลูก
ครูคะสีแดงแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
คุณครูจะบอกไหม
แน่ถังขยะตรงนั้นค่ะ
ดูสิ ใบไม้นี่สวยมากมันไม่ใช่ใบไม้นะใบไม้ปลอมสีตรงแล้วใส่ไหม คุณครูฝากให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูไปเก็บก่อน
เอาอันนั้นทับไว้ เอาร่มทับไว้ค่ะ อย่าเอาแก้วทับไว้นะเพราะว่ามันจะไอ้นี่ค่ะ
อะไร ลองใช่ก็ลองไปแบบเอียกคุณครู
มันเปียกถูกต้อง โอ้ยโอเคครับ ไปหามาอีกเร็ว
ครูหาสีเหลืองเจอแล้ว
หาสีเหลืองเจอแล้วเหรอ ทำไมสีเหลืองหนูเล็กจิ๊ดๆได้ไงลูก
เล็กแล้วก็น้ำตาลด้วย
เออใช่ค่ะเออ
น้ำตาลเหลืองอ่ะ
ได้ หามาเลย หามาเลย
อันนี้สีเหลือง
ค่ะ
เอาไปเถอะ
แกะไม่ออก อ่ะ ถือขยะไว้ แล้วไปทิ้งด้วย
อะไรดอกไม้ปลอม
ครูบิว อันไหนคะ ก็รู้หมดสิว่าตัวเองเข้ากล้องอ่ะ โอเค มา ครบแล้วนี่ แล้วอันนึง ตรงนั้นเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ
ถ้าผมทำ
ไปหาก่อนเร็ว เดี๋ยวจะหมดชั่วโมงแล้วลูก
ของหนูเสร็จแล้ว
คุณต้องรีบหา
เสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ แปะตรงไหน อ่ะ มา
พ่อหนูหาสองสีนี้ไม่เจอ
ลองถามเพื่อนสิคะว่าเพื่อนเขาหาจากตรงไหนกันลูก อ่ะ จับไว้ก่อนนะเดี๋ยวปิว เสร็จแล้วเหรอครับ อ้าว แล้วหนูไม่ไปหาล่ะคะ
ผม
ผม
ว่าว่า
เออ ไปหาสิลูก
ครูค่ะหนูเปิดพัดลมหนูไม่เย็นเลยอ่ะ
ผมแบบ
อืม แบตหมดหรือเปล่า
ไม่นะ มันก็เย็นอยู่แต่ว่าถ้าอยู่เอาไกลๆมันไม่เย็น
อ่ะมา เอามันอยู่ไกลตัวมันก็ไม่เย็นสิลูก มันไกลเกิน โอเค
โปโปหนูหาสีไอ้นี่ไม่เจอเลย
หนูลองถามเพื่อนสิ เพื่อนหาจากตรงไหนคะ
แบบนี้
หาได้แต่แบบนี้อ่ะ เออ ได้นะเนี่ย เอาสีนี้ก็ได้ค่ะ ข้างนี้ ค่ะ
หนูสมสีแล้ว
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ค่ะ ไหนคะ เดี๋ยวไปให้คนนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง กาวไม่ออกกาวไม่ออก
ไปต่อหา
อุ้ยมันเล็กเกินนะลูก
หลัง เสือ ครู เจเจอันหนึ่งสอง
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนคะ
สองสองสี่ห้า
โอเคค่ะ
หาสีนี่เจอแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจอแล้วก็มาเข้าแถวฝั่งนี้ค่ะ โอเค
เสร็จแล้ว
ไหนคะ
ต่อหลังต่อหลัง
ตรงไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
แม่หัว
ได้เหรอ สีมันเข้มไปเปล่า
มียางลบต่อหลัง นี่ก็บอกว่า
เลอะเลอะตรงนี้มือเลอะลูก
ขอ
คู่กับอันนี้คู่กับสีเหลือง
แล้วผมเหลืออันเดียวแล้วด้วย
ได้ได้ค่ะ ไหนอันไหนคะ
โอ้ทำไมเราเหลืออันเดียวอ่ะ
เนี่ยโม
ครูคะ
เฮ้ยทุกคนเราเหลืออันเดียวแล้ว
คุณครูคะ มาแปะฝั่งนี้นะคะ แปะนี้
ครูขายแปะให้หน่อยจ้า
ผมเป็นสีส้มเหรอ
อุ้ยเล็กจิ๋วมากเลยลูก
เสร็จคนที่สาม
เอาสีนี้เหรอ
หนูหาอันใหญ่ไม่เจอ
ที่จริงเนี่ยสีไข่เนี่ยได้นะเนี่ย
ครูหนูหาอันใหญ่ไม่เจอ
อันนี้เหรอ ได้เหรอลูก ได้สีนั้นเหรอคะ
ครูครับผมอยากไปกินน้ำครับ
ครับ
ปูปูปูหนูหาอันใหญ่ไม่
ไอ้กายไปกินน้ำ
ไหน
เจอเอ้า
ไหนไปไหนไหนเห็นไหมมันเล็กเกินไงมันปลิวไปเลย
ยังไง
มันปลิวไปแล้ว
ปูปูปูอยู่เนี่ยใครโยน
จิ๋วมากไหนดูดิ เอามือออกก่อน อ้าว หายเลยทีนี้ เดี๋ยวแกะกาวก่อนนะ
มาเล่นกัน
ครูปูปูชื่ออันนี้มาจากไหนเหรอ
แกะไม่ได้อะไรคะ อ๋อ
เฮ้ยแล้วก็จิ๋วหนึ่งเอง
เอามาลูกมาเดี๋ยวติดกาวให้ค่ะ
อะไรสิ
เอาปิว
ถ้ามีไงอย่างเงี้ยไม่อยากหนูพาไปหาไหม เนี่ยทุกคน
อ่ะบอกเพื่อนมาแค่แถวเร็วจะหมดชั่วโมงแล้วค่ะลูก บอกเพื่อนมาเข้าแถวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาใหม่
นี่หนูเข้าแถว
โน่นโน่นโน่นเข้าแถวตรงนู้นเข้าแถวตรงนู้นค่ะ มาค่ะลูก เอาของตัวเองไปเข้าแถวด้วยสิลูก เอาของตัวเองไปเข้าแถวด้วย แล้วเดี๋ยวค่อยหาใหม่ อันนี้เหรอคะ อันไหนคะ อันนี้เหรอคะ อ่ะมาค่ะ
ดูก่อนนะอุ้ยอุ้ย
นี้เหรอคะ
ใช่
อึ๊บ
มังกรได้เยอะจังเลย
ครบยัง เหลืออันนึงเหรอ อ่ะมาติดให้เลย
เหลือสามอันนะครู เออเหลือสามอันเหมือนกัน ผมเหลือห้าอันน่ะ จริงอ่ะนายขอดูดิ
อุ้ย
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนคะโอ้ทำไมได้เยอะจัง
ครูปูครับ
ครับ
ไม่ครบอ่ะ
ตอนที่ผมไปหาดอกไม้สีสีส้มมา
ครับ
นี่ผมเจอพวงองุ่นอยู่ที่ต้นเข็มด้วย
พวงองุ่นองุ่นจริงหรือองุ่นปลอม
ใช่ องุ่นจริงครับ
องุ่นจริงเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
อ่ะนักเรียนนั่งรอก่อนลูก
กินกินอ่ะ
นั่งรอก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งลูก ถือของตัวเองไว้นะคะ ถือของตัวเองไว้
ผมเริ่มเบื่อแล้วอ่ะบอมบอมบอม
อันนี้มันปลอมนะ
อันนี้ของจริงมันมีอยู่ตรงนู้นค่ะ
อ้าว
ครูขาของ
ใช่
มันบิดไม่
หนูหายค่ะ
อ้าวหายไปไหนอะคะ
ก็เพื่อนนะคะคนนี้เขาเอาทำออก
อ้าวเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ไปหามาเลย
ชื่อหนูอยู่
ไหนอะคะ ให้ครูติดอะไร
ยังหาไม่แล้ว ยังหาไม่
ติดอะไร
ปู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 ครับ
ผมยังหาไม่ครบอ่ะ
อ้าวก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
ปูปูครับหนูอยากระบายสีอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเลย
หนูยุ่งอะไร
แล้วของหนูอยู่ไหน ใบหนูอยู่ไหนครับ โอเค
ไม่แค่สามอันเอง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยหาต่อ
จะไปปีนไฟก่อนนะ
เดี๋ยว
ไม่ปีนไม่ปีนนั่งรอ นั่งรอ เดี๋ยวจะพาขึ้นห้องแล้ว
นี่ไปหาสีเหลืองกันนะ
จะหาอีกเหรอ จะพาขึ้นห้องแล้วนะ จะหมดชั่วโมงแล้ว
อันเดียวเอง
ไม่เหนื่อยเหรอ โอ้ยทำไมเล็กจังอะลูก มันเล็กเกินอะค่ะ เล็กเกิน เล็กเกิน
หนูเจอสีส้มแล้ว
โอเค
ครบยัง
ไหนมา
ส้มเล็กนิดเดียวเอง
อ่ะทุกคนเข้าแถวลูกเข้าแถว ผู้หญิงหนึ่งแถว ผู้ชายหนึ่งแถวค่ะ